เปล่าน้ำปลา
สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้จะทำลาบหมูค่ะ สูตรพี่สาวนะคะ สูตรแม่ภาค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อหมูนะคะ ที่รวนแล้วใส่เลือดลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็จะออกสีคล้ำๆนิดนึง วันนี้เครื่องในไม่ครบก็จะใส่หนังกับตับก็พอนะคะ ค่ะ ก็บีบมะนาวลงค่ะ พริกป่นเจ้าคือเป็นตาแซ่บแท้
ใส่เกลือแล้วได้เนี่ย
ใส่เกลือลงไปนิดนึงก่อนบ่เออตอนที่รวนก็ใส่เกลือแล้วนะคะ
เออ อืม
ลงไปนิดนึงค่ะ ต่อไปก็จะใส่พริก จะใส่หลายเลยเดี๋ยวหลานจะสิกินบ่ได้ย้าย
อืมใส่ก่อน
เออ เอาแบบไม่เผ็ดก่อนแล้วกัน ใส่เครื่องในมีหนังหมูต้มหั่นนะคะ แล้วก็ใส่ตับสไลด์ลงไป โอ้อันนี้ของเด็กน้อยปะ
ผู้ใหญ่
ที่ไม่เผ็ด
เอออยากกินด้วยกันนั่นแหละใครชอบเผ็ดก็เพิ่ม
อืม อืม หมูจักโลคือได้หลายแถบพี่ผ้า
สอง
หมูบดสองโลบ่
อืม
หมูพี่ผ้าไปสับเอง
ซับเอง
ใส่แบบไหนอ่ะ ซิลกี้บอบ่มีอย่างเลยบ่ได้เอามากเลย บอบ่ได้เอามา
หอมปะ
เออ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะข้าวคั่วหอมมาก
วันต่อวัน
ข้าวคั่วใหม่สดสดใหม่พริกป่นก็สดสดค่ะ แล้วก็คนคนคนโคเละโคเละ
เคได้นี่
เอาจะใส่บักหน้าหรือเปล่าเอาชิมชิมอยู่ใส่ซอสน้ำไม้ข่อยซิมแน่
ไปแล้วยานมันเปรี้ยวนี่จะเนี่ยไทยบานเขาใส่เมื่อ
โอ้ยข่อยกับขี้คานล้างมือเนาะซอสจะอยู่ใส่ จะชิมยังขี้เกียจล้างมือ
น้ำปลา เปรี้ยวอีกไหม
เปรี้ยวอยู่พี่ป่ะอืมแซ่บแล้ว
เนื้อใหม่เนาะ
อร่อยนัว
อืมเนื้อก็จะเคียงไม่ไหม พอ
เนื้อสดสดหมูสดสด แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะสะระแหน่
มันหยาบหยาบไม่
สะระแหน่เด็ดใส่เนาะถ้าหั่นมันจะช้ำเนาะ
หั่นหยาบก็ได้
อืม
แล้ว
อืมเอาไปยำกินตอนกินเนาะ
ยำบักหลาพ่อมักหั่นจักหน่อย
แม่นอยู่
ลูกลูก้
อู หอมหอมโอ้ยอยากกินข้าวละบาดนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆอืม
นู่น ก่อนทำก็นู่นต้มน้ำกระดูกไว้ด้วย
มีน้ำต้มกระดูกไว้ซด มีเครื่องใน
อ่า โอเคไม่ต้องใส่หอมเยอะ
โอ้โอ้สุดยอด แค่นี้ค่ะ ลาบหมูเมืองอุดรสูตรแม่ภา
เออ ลาบหมูต้อง เอออ่ำเลือดตัวอ่ำเลือดจักหน่อยเนาะ
อ่ำอ่ำเลือดหมูบ่
เออ
อืม
ก็ต้องใส่หลายเห็นไหม
อ่ำเลือดหมูอ่ำหมายถึงว่าใส่เลือดลงไปตอนที่เรารวนเนื้อหมูใช่ไหม
เออแช่ไว้สักนิดนึง
อืม แช่แช่เนื้อหมูกับเลือดเหรอ
สักสิบนาทีหรือสักห้านาทีเออ
แช่ไว้สักสิบหรือสิบห้านาทีแล้วก็เอาไปตั้งรวนให้สุก
อืมโอเค
โอ้สุดยอดเสร็จแล้วค่ะ
โอเคแล้ว
ไปค่ะตักเสิร์ฟกัน เดี๋ยวจะโชว์หม้อนึ่งชุดนี้ค่ะ น่ารักไหม เล็กๆนี่ดูมือแม่บ้านนี่
น่ารักน่า
แม่บ้านว่าจะแอบเอาเข้าออสเตรเลียเขาจะโยนของแม่บ้านทิ้งไหมเนี่ย
น่าขโมย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น น้ำต้มกระดูกหมูนะคะ เอาไว้ซดกินคู่กันกับลาบค่ะ ไปค่ะ เราไปกินข้าวกันค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ